สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง OHYeaH GAMeRZ นะครับ โอเค ยินดีต้อนรับสู่เกม Little Misfortune หนูน้อยผู้โชคร้าย โอเค เราจะมาต่อกันใน part ที่ 5 เลยนะครับ ดูจากฉากเปิดเรื่อง ตอนนี้ก็จะเห็นเงาของปีศาจที่กำลังไล่ล่า Misfortune ของเราอยู่นะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันมีจุดประสงค์อะไรกัน แต่ตอนนี้เราได้เดินทางมายังสถานที่ที่จะพาไปที่พักของสุนัขจิ้งจอกเบนจามินนะครับ ตามคำบอกของ
<gasps> Check that out.
Mr. Voice
It's the toy graveyard, I'm telling you.
ดูพวกนี้สิ มันเป็น หลุมศพ ของของเล่นทั้งหมด
Whatever you say, Misfortune.
ที่หนูเคยบอกไง ใช่ เป็นไปตามที่เธอบอกจริงๆ
What time is it? It's getting really dark.
นี่มันเวลา อะไรแล้ว มันใกล้จะมืดแล้ว
Mr. Voice,
มิสเตอร์ วอย
are you there?
นี่คุณอยู่ที่นั่นหรือเปล่า
Hello?
There's something wrong here.
นี่ hello
Something
มีบางสิ่งผิด ปกติ
very wrong.
ผิด ปกติมากๆ
What's wrong, Mr. Voice?
อะไรผิด
What do you mean?
ปกติเหรอครับมิสเตอร์วอย
It's coming. Hide. Hide.
มันมา แล้วรีบซ่อน
I don't know what you're playing, but if you scare me,
หนูไม่รู้ว่าคุณกำลังเล่นอะไร แต่อย่าทำให้หนูกลัว
I'll close my eyes.
หนูจะหลับตาแล้วนะ มิสเตอร์ไวท์
Hero?
กำลังบอกอะไรบางอย่าง เอ้า เมื่อกี้เป็นวิญญาณของฮีโร่เพื่อนที่เป็นผีของมิสฟอร์จูนนี่ เป็นผีชาวญี่ปุ่นนะครับ โอเค กระโดดข้ามขอนไม้ แล้วก็เดินต่อไป กระโดดขึ้นไปยังบนก้อนหินก้อนใหญ่นะครับ กระโดดลง เอาตุบ สะดุด ครับ
Oh, damn it. My little foot got stuck.
และ เท้าของหนูติดอยู่ที่รากต้นไม้ เอื้อ เอื้อ เอาเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย
It's the monster, Mr.
นั่นมันสัตว์ประหลาดมิสเตอร์วอย
Voice. Do you see?
คุณ เห็นไหม
Do you see it?
คุณเห็นมันหรือเปล่า เฮ้ย กดรัวๆครับ เพื่อที่จะเอาขาออกจากรากของต้นไม้
Leave me alone.
ปล่อยฉันไป หนีไปดีกว่า โอ้ย เกือบไปแล้วครับ
What are you running away from?
นี่เธอกำลังวิ่งหนีอะไรเหรอ สุนัขจิ้งจอกหรือ เปล่า
I'm pretty sure it was the fox.
ฉันมั่นใจว่ามันน่าจะเป็นสุนัขจิ้งจอกไม่ใช่
No, it's the monster.
ค่ะ มันเป็นสัตว์ประหลาด
I saw it again.
หนูเห็นมันอีก แล้ว
You don't know what you're talking about.
ฉันไม่รู้นะว่าเธอ พูดเรื่องอะไร
Yes, I do. I saw it.
จริงค่ะ หนูเห็นมัน มันมิสเตอร์ไวท์จะไม่เชื่อ เอ้า ล้มลงตรงหน้าเจ้าสุนัขจิ้งจอกเบนจามิน
Don't make any sudden moves.
อย่าขยับนะ แกล้งตายหรือว่าลุกขึ้น ลุกขึ้นเลยแล้วกัน เบนจามินน่าจะไม่ทำอันตรายอะไรเรานะครับ เฮ้ย มาช่วยเราด้วย โอ้
You're
อุ้งเท้าของเธอ
so soft.
ช่างแสนอบอุ่น โอ้ยหน้า แดงเลย
Don't touch her with your filthy paws, you beast.
อย่าแตะต้องตัวเธอ กับอุ้งเท้าโสมม ของแก
Stop it. You're scaring him away.
หยุดนะ คุณจะทำให้เขาต้องกลัวและหนีไปสิ เอานั่น
Don't leave, Benjamin.
อย่าไปสิเบนจามิน ตามไปดีกว่าครับ
Please, Misfortune, stop and listen to me.
ได้โปรด มิสฟอร์จูน หยุดและฟังฉัน
There's something I need to tell you.
นะ มีบางสิ่งที่ฉัน ต้องบอกเธอ
If you keep running, you'll end up badly hurt, and I don't want that.
ถ้าเธอยังวิ่งอยู่เธออาจจะ ต้อง พบกับ
You're too important.
ความบาดเจ็บ เธอ สำคัญมากสำหรับฉันนะ
But I want to find Benjamin. He was nice to me.
แต่หนูต้อง ตามเบนจามินเขาดีกับหนู
Trust me, he's dangerous.
เชื่อใจฉัน เขาเป็นคนอันตรายหยุดวิ่งเถอะได้โปรด
Stop running, please.
หยุดวิ่งตาม Mr. Voice หรือวิ่งตามเบนจามิน เลิกวิ่งตามเบนจามินแล้วกัน เอาเฮ้ย นี่อะไร เอา
What's this?
นี่อะไรกัน
Really? You don't remember me saying if you keep running, you'll end up hurt?
เห็นไหมล่ะ เธอจำไม่ได้เหรอว่าฉันบอกแล้วว่าถ้าเธอขืน ยังวิ่งอยู่ เธอจะต้องได้รับบาดเจ็บ
Uh-huh.
I know I could have been more specific, mind.
ฉันรู้ มากกว่านั้น อีก
There's a bear trap up ahead.
ว่ามีกับดักหมี อยู่ด้านหน้า
Stop or you will be hurt.
เธอจะต้อง หยุดไม่งั้นเธอจะได้รับ
But I take
บาดเจ็บ
getting straight to the point.
เป็นไปตามที่ฉันพูดไหมล่ะ
Okay,
โอเค
thank you.
ขอบคุณมาก
Who left a bear trap here anyway?
ค่ะ ว่าแต่ใครทิ้งกับ ดักหมีไว้หนู
I haven't seen any bear.
ไม่เห็นหมีเลย
Well, I don't want to point any fingers,
ฉันไม่ต้องการชี้นำเธอมากนะ
but it was obviously the fox.
แต่ว่ามันน่าจะ เป็นเจ้าสุนัขจิ้งจอก
Also, I don't like
ฉันไม่ชอบสุนัขจิ้งจอกเอาซะ
fox.
เลย
I have what you call foxophobia.
ฉันคิดว่าเธอ น่าจะเป็นโรคติดสุนัข
Is that true?
จิ้งจอก
Yes, I swear.
จริงเหรอคะ
Now, let's
ใช่ฉันสาบาน
focus on the eternal happiness again.
เอาละเราไปหา Eternal Happiness กันต่อเถอะ
Huh, alright.
ได้เลยค่ะ มีแสงเปล่งประกายที่กับดักหมีนะครับ
Oh, this makes me think about Babsy, you know?
สิ่งนี้ทำให้หนูคิดถึง บัฟซี่เลย
Did I show you Babsy the teddy in the secret spot?
หนู เคยให้
He will be very sad to know about this, you know?
คุณรู้จักบัฟ ซี่แล้ว ที่อยู่ใน ที่ซ่อนของหนู หนู จะเสียใจมาก
This bear trap.
ถ้า บัฟซี่ติดกับดัก
Because he's a teddy bear.
หมี
He lives in a world of fantasy
เพราะเขาอาจจะตาย เขาอาศัย อยู่ในโลก
where there are no bear traps.
ที่ไม่มีกับดักหมี
And if he will go in the woods,
ถ้าเขาต้อง เข้าไปในป่านี้ เขาอาจจะ
he will see this and not know he's dying.
ไม่เห็น และก็ไม่รู้ว่าเขากำลังจะ
Now I see Babsy being killed by a bear trap.
ตาย ตอนนี้หนูคิดว่าบัฟ ซี่น่าจะ
That's how it is now. He's dead.
อยู่ใน อันตรายบัฟซี่ตาย
Babsy died.
แล้ว
What are you talking about?
ทำไมเธอพูดอย่างนั้นล่ะ
About Babsy, don't you listen?
บัฟซี่
Let's keep going now, Misfortune.
คุณฟังสิ
Bye, Babsy.
ไปกันต่อเถอะมิส ฟอร์จูน
Trapped dead in the bear trap.
ลา ก่อนนะบัฟซี่ เธอต้องติดกับดักหมีแบบนี้เหรอ ปล่อย glitter เอากับดักหมีกลายเป็นหน้ายิ้ม กับดักกลายเป็นฟันซะงั้น
This one
โอเคมา สำรวจที่ก้อนหินสิ
looks like the other one that didn't look like the other ones, you see?
รู้สึก ว่า มันจะเหมือนกับก้อนหินอื่นๆแต่
Yes.
ว่าเอ๊ะ
So you know.
Yes.
ใช่ หนูลองเอาก้อนหินที่หนูเก็บได้ใส่สิ เอาเฮ้ย มีอักขระเกิดขึ้น
It's stuck, huh?
มันใส่ได้พอดีเลย
The illumination of Crimea
รู้สึกว่าจะมี
will dissolve
ลำแสง
the filth of the beyond.
อยู่ที่ตัวหนังสือ เขียน ว่า
Oh, really interesting.
สิ่งต่างๆ กับผู้เริ่มต้นภายใต้ชีวิต
It's stuck, huh?
เบื้องหลัง มันคืออะไรกันเนี่ย โอเค เก็บตุ๊กตาฟางได้อีกแล้ว
The games you enjoy,
เกมที่คุณกำลังสนุก
you can have them all.
คุณอาจจะสามารถได้มันทุกอย่าง
Oh, nice.
โอ้โห เยี่ยมเลย เก็บไว้อีกหนึ่ง อัน
What are you doing?
นี่เธอทำอะไร
Nothing.
ไม่มีอะไรค่ะ เวลาที่ Misfortune เจอตุ๊กตา
Miss Fortune, I have a couple of questions for you.
หุ่นฟางมิสฟอร์จูนจะไม่บอก Mr. Voice นะครับ
Are you ready?
มิสฟอร์จูน ฉันมีคำถามอยากจะถาม
Yeah, I'm ready.
Wonderful.
เธอ
Now,
ได้ค่ะ
just be honest and think about it before answering.
เธอต้อง ซื่อสัตย์และก็คิด ให้ดีๆก่อนตอบ
First question, do you believe in magic?
นะคำถามแรก เธอเชื่อในเรื่องเวทมนต์หรือเปล่า ตอบอะไรดี yes แล้วกัน
Yes,
เชื่อ ค่ะ หนูเชื่อ
I do. When Mommy and Daddy scream,
แม่และพ่อหนูกรีด ร้อง
I go to my secret hiding spot.
หนูจะไปซ่อน ในที่ซ่อน ลับของหนู
And in my secret spot, they never drink juice and never scream at me.
และในที่ ซ่อนลับของหนู หนูจะ ดื่มน้ำผลไม้ มันจะทำให้หนูไม่
That's magical, don't you think?
ได้ยิน เสียงกรีดร้อง
Oh, yes.
โอ้ นั่นเธอเรียกว่าเวทมนต์งั้น เหรอใช่
Yes, it is, my sweet
มันเป็นสิ่งที่
child. Moving on. Second question.
เอา
Do you trust me?
ดีงา มมากเอาละคำถามที่สอง เธอเชื่อใจฉันมากแค่ไหน เอาตอบ yes ไปก่อนแล้วกัน
I guess I can only hear you in my head, and I trust my own head, so yeah.
หนูเชื่อ ค่ะ หนูคิดว่า เสียงที่อยู่ในจิต ใจของหนู ห นูจะเชื่อมัน
That makes me so happy to hear, Miss Fortune.
ขอบใจ มาก ที่ทำให้ฉันรู้สึกดีที่ได้ยินคำตอบของเธอเอาละ
Well, anyway, now for the third question.
มาถึงคำถามที่สาม
Are you afraid of dying?
เธอกลัวความตายหรือเปล่า ตอบ yes ใครก็ต้องกลัวละ
Yes, I am.
ค่ะหนูกลัว
I don't know if I will like being dead.
แต่หนูไม่รู้ ว่า
It's like too mysterious, you know?
ถ้าหนู ตายไปแล้ว มันจะเป็นอะไร
What if I can't bring my glitter?
ที่แปลกประหลาดหรือเปล่า หนูจะให้ glitter ด้วย
Well, I guess you'll find out when you
ฉัน
die.
คิดไม่ออกว่า อะไรจะทำให้เธอต้อง
Looks like there's going to be a storm.
เสียชีวิต แต่ตอนนี้ข้างหน้ามี
Oh no, I hope it doesn't rain that much.
พายุโอ้ ไม่ หนูหวังว่าฝนจะไม่ตกมาก
I don't like my feet getting wet.
หนูไม่อยากจะตัว เปียกเลย
I'm a little lady, you know.
หนู เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ คุณก็รู้
Hey, look at that.
เฮ้ ดูนั่นสิ
I think we're here.
ฉันคิดว่าเรามาถึงแล้ว
Benjamin!
เบนจา มิน
Stay cool, Miss Fortune.
ใจเย็นๆมิสฟอร์จูน
I'm cool.
หนูใจเย็นแล้ว
I'll keep an eye out here while you go inside and look for the clue.
ระวังให้ดี ขณะที่เธอ เข้าไปด้านใน ฉันจะตามหาร่อง
I'm sure the
รอย
fox has hidden the eternal happiness here.
ว่าเจ้าสุนัข จิ้งจอกมันซ่อน Eternal Happiness ไว้ที่นี่หรือเปล่า
Make sure the cabin is empty, and if you see a fox, run.
เธอลองเข้าไปดูในกระท่อมสิ ถ้าเห็นสุนัขจิ้งจอกวิ่งหนีเลยนะ
All right.
ค่ะ Mr. Voice โอเค ฝนตกแล้วนะครับ โอ้โห ประตูเป็นรูปสุนัข
Oh,
จิ้งจอก
it looks like Benjamin's good at cutting wood.
ดูสิ เบนจามิน
He must be so muscular.
ช่างเป็นช่างตัดไม้ที่เก่งมาก เขาต้องมีกล้ามเป็นมัดๆแน่เลย โอ้โห ท่อนไม้ทำฟืน
<laughs> Be brave, Miss Fortune.
เต็มไป หมด ด้วยความกล้าหาญมิสฟอร์จูน เข้าไปเลย
Okay, I will look around. Maybe I can find my eternal happiness.
หนูจะสำรวจ รอบๆ และตามหา
If Benjamin has it,
Eternal Happiness
I ask him to share the prize with us, and everything will be fine.
ถ้าเบน จามิน มีมันเราก็จะ แบ่ง รางวัลกันคนละครึ่งทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้นนะ เอิมสำรวจที่ชั้นวางหนังสือ สิ
It looks like Benjamin likes to educate himself.
รู้สึกว่าเบนจามินจะชอบ
I like dinosaurs too.
อ่านหนังสือนะเนี่ย ฉันชอบสุนัขจิ้งจอกจังเลย Death After Life ชีวิตหลัง ความตาย What the hell แล้วก็มีเหมือนเครื่องเล่น MP3 ด้วยนะครับ
Ah, what a cozy couch.
โอ้
Is that Benjamin's diary.
นี่สมุดบันทึกของเบนจามินนี่ กดอ่านดูซิ อยู่ บนโซฟา
I'm just gonna have a little look inside.
นะครับ ฉันอยากจะรู้ว่ามีอะไรอยู่ในบันทึกนี้ เขียนโดยเบนจามินโยฮานาเรียสเรดฟ็อก
By Benjamin Johanalius
โอ้โหชื่อเบนจามิ
Redford.
นยาวมาก
I knew his name was Benjamin.
ฉันรู้จักชื่อของเขา ว่าเขาชื่อเบนจามินนะ ฉันต้องทำภารกิจที่แสนอันตราย ภารกิจต้องถูกทำให้สำเร็จ ในสิ่งที่ฉันได้ฝึกฝนมา ฉันได้เรียนรู้ และก็มีความมั่นใจมากขึ้น ฉันเดินทางจากเซนเนอร์ซีดีไปที่แพนโดล่าเมื่อหมอกปรากฏกาย ฉันได้แพ็คสิ่งของและอาหาร ไม่มีข้อมูลว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหน ฉันได้เช่ากระท่อมเพื่อทำภารกิจนี้ หลัง จาก
Parasite, you say?
การเดินเข้าไปในหมอก ฉันก็มาถึงในเมืองที่เรียกว่า Open Field เป็นเมืองเล็กๆ ที่มีป่าที่สวยงาม กระท่อม ดีมาก มีทีวีและก็ห้องครัวด้วย ฉันหลับที่โซฟา ฉันตกแต่งกระท่อม ลูกชิ้นปลา มีกลิ่นดี แต่ว่าเห็ดที่อยู่ในป่า มีกลิ่นแปลกๆ ฉันรู้สึกสดชื่นหลังจากการนอนหลับ และพยายามตามหาปรสิต มีเหยื่อจำนวนมาก หายไปในเกมของเจ้าปรสิต ฉันไม่สามารถช่วยได้ รู้สึกเศร้าใจมาก ฉันส่งข้อความถึงเจ้านาย เหยื่อบางรายก็ไม่รู้สึกตัว ที่มายังเซนเนอร์ซีดี ฉันเห็นเจ้าปรสิต มันทำให้ฉันกลัว ฉันกินเห็ดไม่ได้มาก เพราะฉันปวดท้องและมีแก๊สมาก มันไม่ค่อยดีเลย
Who are the victims?
ฉันกินเห็ดอีกครั้งหนึ่ง
What game?
เหยื่อคืออะไร
Benji's afraid of the parasite.
เบนจามินกลัวปรสิตงั้นเหรอ โอเค อ่านต่อครับ เห็ดเผาะรู้สึกจะมีอันตราย มันไม่ค่อยจะดีแล้ว น่าจะเป็นเห็ดที่อันตรายนะครับ ฉันพักฟื้นอยู่ที่บ้าน ตัดไม้ทำน้ำชา แล้วก็เอารากไม้มาทำซุป มันมีรสชาติที่ดี ฉันทำตุ๊กตาหุ่นฟางให้เหยื่อ และรูปภาพ เพื่อเธอจะเห็น และรู้ถึงสิ่งที่ฉันต้องการสื่อ ตอนนี้ไม่รู้สึกปวดท้องแล้วมีเพียงแก๊ส ฉันต้องไปช่วยเหลือเหยื่อที่สูญหายในเมือง หมอโก้ มันรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่ หมอโก้กำลังเล่นตุกติกหลายครั้งในตอนนี้ แต่มันก็ทำพลาด มีเหยื่อหนึ่งคนสามารถได้ยินเสียงของมัน ข้างในหัวของเธอ
Missing? A voice?
เหยื่อคนนี้มี
It's a monster!
รหัสว่ามิดฟอร์จูนมันเป็นรหัสที่ดีมาก สัตว์ประหลาดงั้นเหรอ หมอโก้ไม่สามารถจัดการเธอได้ตามที่หัวหน้าบอก เธอต้องถูกช่วยเหลือ ฉันได้ติดตามเธอไป ฉันเห็นหมอโก้โดยรูปร่าง จริงของมันน่ากลัวมาก หัวหน้าส่งข้อความให้ฉันเฝ้าเหยื่อที่บ้าน ฉันนอนหลับข้างบ้านนั้น
Big trouble? Misfortune? But that's me. I bet he's in love with me.
นั่นฉัน นี่นา และซ่อนอยู่ในถังขยะ เธอมองฉัน ตลอดเวลา
Always again?
ฉันเห็นมอโก้
Oh, check out Benji's stick.
กำลังเล่น ตุกติกอีกครั้งหนึ่ง เหยื่อ ทุกคน ไม่มีใครจำได้เลย ตอนนี้จะต้องหยุดไอ้เจ้าปรสิตนี้ให้ได้ ฉันได้ส่งเหยื่อหลายคนไปที่เซนเนอร์ซีดี ฉันได้เป็นผู้ปกป้องระดับ2ฉันมีความมั่นใจ และตอนนี้ ฉันได้คาถา เวทมนต์มาแล้ว ฉันลองใช้คาถา เวทมนต์ในป่ามันสนุกมาก ฉันรู้สึกถึงความกล้าหาญ ในการที่จะต้องช่วยมิสฟอร์จูน
If Benji has a boss,
ฉันส่ง ข้อความถึงเจ้านายว่าฉัน
he has a job.
กำลัง
Then I can be married to him.
จะทำ มันให้ได้ในวันนี้ และฉันทำตามขั้นตอนทั้งหมดแล้ว ชาอาหารเช้าที่เตรียมไว้ มัน ได้มาจาก ป่าที่แสนสนุก ฉันมีความกล้าหาญและมั่นใจ ตอนนี้ฉันพร้อมแล้ว เลเวล 2 แล้วนะครับ เป็นผู้ปกป้องระดับ 2 โอ้โห โชว์กล้ามด้วยเจ้า สุนัขจิ้งจอกเบนจามินนะครับ
If Benji has a boss, he has a job.
ถ้าเบน จามินมีเจ้า นายเขาก็
Then I can be married to him.
ต้องมีงานที่ต้องทำสิ แล้วฉันจะแต่งงานกับเขาได้ไหมเนี่ย โอ้มิสฟอร์จูน อะไรเนี่ย อะไรของเธอ ควรจะสนใจไอ้เรื่องเจ้าปรสิต หรือว่าสัตว์ประหลาดที่ชื่อว่ามอโก้ และเราก็น่าจะเดาออกว่า เสียง ที่ มิสฟอร์จูนคุยอยู่นั้นเป็นเสียงเจ้าปรสิต ที่ชื่อว่ามอโก้ ที่เบนจามินกำลัง ตาม มาจัดการอยู่งั้นเหรอ เอา ชักไม่ค่อยดีแล้วครับ มิสเตอร์ไวท์เป็นคนชั่วงั้นเหรอ
That tea smells like roses and lemon.
ชารู้สึกดี
I bet it's called Benjamin's Blend, because I can almost smell his paws blending the ingredients.
รู้สึกกลิ่นเหมือนกุหลาบและเลมอน ฉันคิดว่า เบนจามินน่าจะทำมัน เพราะฉันได้กลิ่น อุ้งเท้าของเขาในการ
Maybe I should try it out.
ทำสิ่งนี้ บางทีฉันอยากจะลองชิมดูนะ Drink Benjamin Tea ดื่ม ชาของเจ้า สุนัขจิ้งจอกเบนจามินดีหรือเปล่า เพื่อมันจะทำให้ เรารู้สึกดีขึ้น โอเค แต่ตอนนี้เราจะกลับไป เชื่อมิสเตอร์ไวท์ไม่ได้แล้วครับ เพราะมิสเตอร์ไวท์คือสัตว์ประหลาดที่ตามไล่ล่า เพื่อจะ กินวิญญาณของเรานี่เอง และเด็ก ในเมืองโอเพนฟิลด์ที่หายตัวไปก็น่าจะถูกเจ้า Mr. Voice หรือว่าที่เบนจามินเรียกในบันทึกว่ามอร์โก้ จัดการ กินไปแน่นอนครับ โอ้โห น่ากลัวเหลือเกิน อย่าเพิ่งกินดีกว่าMr. Voice บอกว่า ฉันไม่ควรจะเชื่อใจ
Mr. Voice said
สุนัขจิ้งจอกเอ้า
that I shouldn't trust a fox.
มิสฟอร์จูนยัง ไม่รู้อีกเหรอว่า เจ้าสัตว์ประหลาดมอร์โก้ก็คือ Mr. Voice เนี่ย เมื่อไหร่มิสฟอร์จูนจะเข้าใจเนี่ย โธ่เราก็นึกว่ารู้แล้ว โอเคไปไหนต่อดีเนี่ย ไอ้ตรง นี้มีรูปภาพดู
Look at that.
นั่นสิเบนจามิน
Benjamin looks so pretty in that hat. Oh.
รู้สึกน่ารัก เวลาใส่หมวก จัง ล้วงอะไรในกระเป๋ามิสฟอร์จูน กระท่อมหลังนี้ก็น่าจะเป็นกระท่อมที่ เจ้าสุนัขจิ้งจอกเบนจามินนะครับมาเช่าไว้เพื่อทำ ภารกิจ ในการไล่ล่าเจ้ามอร์โก้เอ้านี่ไงเบนจามิน
Benjamin, about that eternal happiness you stole.
Eternal Happiness ที่เธอ ขโมยมา
It was promised to me if I beat the game.
ฉัน สัญญาว่า ฉันจะ
I really want it back. We can totally share it if you want.
ต่อสู้เกม นี้ เรามาแชร์ สิ่งที่เธอต้องการด้วยกันดีกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
Are you afraid of the thunder, Benjamin?
เธอกลัวฟ้าผ่างั้นเหรอเบน จามิน
Don't worry, you can hold my hand if you want to.
ไม่เป็นไร นะ ฉันจะจับมือ เธอไว้ถ้าเธอต้องการ
What are you?
เธอเป็น อะไรหรือเปล่า
Is this a kiss? Is this really happening?
จุบๆไหมล่ะ น่าจะไม่มีอะไร เกิดขึ้นหรอกนั่นอะไร
What is that? Your diary.
ไดอารี่ ของเธอนี่
I'm sorry if you're upset because I read it, but I was curious.
ฉันเสียใจ นะที่เธออารมณ์ไม่ดีที่ฉันอ่านมัน
Is it the monster in your diary you're afraid of?
นี่สัตว์ ประหลาด ในบันทึก ของเธอนี่
I think I saw him too.
ฉันคิดว่า เธอเคยเห็นเขาด้วยนะ เบนจามินชี้ให้มิสฟอร์จูนดูนะครับสำหรับเจ้า สัตว์ประหลาดปรสิตที่ชื่อว่ามอร์โก้ แต่มิสฟอร์จูน ยังคงไม่เข้าใจอยู่หรือนี่ แสดงว่าเบนจามิน ไม่สามารถพูดภาษามนุษย์ได้นะครับ จึงต้องสื่อสารด้วยการเขียนตัวหนังสือแล้วก็ เป็นสัญลักษณ์รูปภาพนะครับ แต่มิสฟอร์จูน ก็ยัง นึกไม่ออกอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับโอ้โห เขียนชื่อไว้ด้วยนะครับว่ามอร์โก้เอาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
You can't hide the children.
แกไม่สามารถ เอาเด็กไปซ่อนได้หรอกเฮ้ยเสียงเจ้า Mr. Voice โอเคตามเบนจามิน
Are you rescuing me, Benjamin?
ไป เธอจะช่วยฉันเห
Like if I was a girl in trouble?
รอเบนจามิน ฉันเป็นเด็กผู้หญิง ที่กำลังเผชิญปัญหาใหญ่แล้ว ตอนนี้เบนจามิน น่าจะให้เราวิ่งตามไปนะครับ เมื่อกี้เสียง Mr. Voice ที่เหมือนกับจะ เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงนะครับ ซึ่ง เจ้ามอร์โก้ มันบอก กับเบนจามินว่า อย่าเอาเด็กผู้หญิง หรือว่า Misfortune ที่มันต้องการไปซ่อนเพื่อการหลบหนีนะครับ เอาลงมา ด้านล่าง
Benjamin, where did you go?
เบนจามิน เธออยู่ไหนนะ มีคนอะไรร่วงเต็มไปหมดตรงนี้ โอเคก็ สำหรับ part นี้นะครับก็ ผมก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตัดจบแบบละครไทยเลยแล้วกัน เดี๋ยวมาเอาโอ้ย เดี๋ยวมา ติดตามกันต่อใน part ที่ 6 นะครับ ของเกม Little Misfortune หนูน้อยผู้โชคร้ายใน part ที่ 6 ซึ่งน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับ กับการ หนีตายจากเจ้า สัตว์ประหลาดปรสิตที่ชื่อว่ามอร์โก้นะครับ ซึ่ง มันก็หลอก Misfortune ให้เล่นเกมตามหา Eternal Happiness นะครับ ซึ่งเราก็น่าจะได้รู้ความจริงจากไดอารี่ของเบนจามินแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย โอ้เย่